สวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องสุภูสุคนครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วพี่น้องครับ อ่า วันนี้นะครับวันที่สิบ สิบสามนะพี่น้องสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด ดอนไผ่ วัดโนนแดงตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ
ก็ว่าไก่แล้ว ขึ้นจากกับ
บ้านเขาครับพี่น้อง อะไรครับ
ขึ้นเลย
แม่นครับ
จากรัฐมหามันเขาว่าไก่
บ่ได้เล่นครับเมื่อคืน
เอาไปยัง
น้ำท่วมเวทีครับ
โอ้เตี้ย
กำเพีย
คนแห้งนี่
ยกเลิกครับเมื่อคืน
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
คนคนน้อยเดี๋ยว
ปวดมาสี่นาทีกิ้งแก้วจ้าจ้ากระเซ้าเลย
มา มาแบบบ่ให้ซุ้มให้เสียงบ่มีสัญญงสัญญาณมาเลยครับซุผมกำลังสิเล่นโชว์แรก
อืมละ แต่เมื่อวานนี้ฝนมันมาบอกเลยเนาะ
พอดี <laughs> ครับ
เพิ่งตัวมาเลย
พอดีมื้อนี้เล่นมื้อนี้เล่นเล่นสองต่อไปเลย
<laughs>
เพิ่นสองเดียว
เดี๋ยวเบิ้ลสองเลยเมื่อคืนไม่ได้เรียน
มัน ก็เลยคุยกับทีมงานผู้จัดคณะกรรมการจัดงานว่ามันบ่เล่นบ่ได้
มองมองมองพักผ่อนหมดนั่นแหละ
ครับ
คุณหวังกูล่ะ
คุณนอนคุณนอน
โอ้
คอนกี
เออ
คอนกีด้านหมดเลย
พักผ่อนเลยนะพ่อ
โอ้ครับครับ
เย็นเย็นเจี๊ยบเย็นอะไร
พอแล้วผูก
ถ้ากูเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับครับ
ผูกปีนอนเลย เพราะไอ้นี่มันมันฮ้อน ข้างข้างหลังนะ
ครับผม
ข้างหลังข้างหลังเอาเลย
ขอบคุณหลายๆครับ หลังจากที่เรา บ่ได้เล่นเมื่อคืนโอ้ยสิตนทีมงานแล้วก็เก็บของก็ทันมื้อนี้สิได้ตากของพี่น้องครับมัน มันเปียก ทีมงานเราก็มาฮอดแล้วพี่น้องครับ ยังอยู่กันที่ชัยภูมิครับมื้อนี้แดดบ่หยังกันพี่น้องลมหนาวเลยมื้อนี้ ไปมื้อนี้ลมหนาวเนาะพ่อ
หนาวแล้วล่ะหนาวหนาวแล้วเริ่มเริ่มหนาวมาแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนตก
หมดแล้วเนาะ
โดนเติบอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เออ
แต่ตกหักเล่นได้เมื่อคืนเนี่ยกิ้งแก้วโคราชเล่นเมื่อคืนเนี่ย
ครับ ครับ
คนนั้นล่ะ อยู่อยู่อยู่ปั๊บหมดนะอันนี้เป็นหนองนะเอาเลยพักผ่อนเลย ตามสบายตามสบาย
เราก็สิได้ เมี้ยนของเมี้ยนอิหยัง นะครับ นะรถเอ่อ รถบัสเรามาครบแล้วนะครับ เทิงหวัดก็พ้องกันพี่น้องโอ้ย ตาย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  พี่น้องย่างเบิ่งครับ ย่างเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้มีลมหนาวมื้อเช้านี้มีลมหนาวปานใด เขาพี่น้องครับ เพื่อนเป็นตัด เมื่อคืน นะครับก็พาทีมงานพักแรมอยู่หอประชุมอ่าสนามกีฬา อำเภอจตุรัสเนาะ หลังจากที่งานยกเลิกไปแล้วครับเมื่อคืน ประยุทธ์ก็มาคุยกับคณะกรรมการจัดงานวัด นะครับว่าสิหาวิธีไปทางไหน นี่รถมาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศของ อู้แดด วันนี้พบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับนำมาด้วยครับบ่ไกลครับห่างจากอ่าตัวอำเภอ จตุรัส สี่สิบหกโลครับบ่ไกลครับสี่สิบกิโลถ้ารถแป๊บเดียวนั่งรถแป๊บเดียวว่างั้นก็ขนาดว่าเป็นรถบัสก็ยังนั่งแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว บ่ฮอดชั่วโมง รถลังมาถึงแล้ว มีบ่น้อสิมีพ่อแม่ เอฟ ซี นำมาจากจตุรัสบ่น้อ มาแก้เพลงกันว่าซั่นบ่ได้เล่นเลย บ่ได้เล่นเลย ครับเสียดายครับก็ขาดรายได้ไปอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง เสียดายบ่ครับนะครับมื้อคืนก่อนที่สาวน้อยสิเล่นก็ซุผมก็ได้ไป ให้ให้กำลังใจเอ่อทีมงาน ใจเกินร้อยนะครับของพี่บอยศิริชัย ก็อยู่กันจนพู้นล่ะเต้ยลาพู้นเด้อ นะครับเห็นเขาเจ้าเล่นม่วนบ่มีฝนก็โอ้ว่าแม่นฮอด แม่นฮอดคิวเจ้าของสิได้เล่นม่วนม่วนซั้นเดะพี่น้อง สุดท้ายก็บ่ได้เล่นจ้อยคือพี่น้องเห็นเมื่อคืนนั่นล่ะ นะครับน้ำท่วมหลังเวทีบ่สามารถทำการแสดงได้แม่นเล่น ซุผมก็บ่สามารถแล่นเปลี่ยนชุดได้เพราะว่าน้ำมันเคิ่งแข้งพี่น้องน้ำมันสูงอีหลี นะครับแล้วมันไม่ไปไหนเลยน้ำมันไม่ระบายออก แล้วผมก็ต้อง ก็ ยกเลิก เสียดายครับแต่ว่า คณะกรรมการ จ้างมาแล้วนะครับคณะกรรมการ จัดงานงิ้วนะครับ จตุรัสนะครับจ้างสิบสองพฤศจิกายนสิบสองพฤศจิกายน หกเก้านะครับพ้อกัน ใหม่นะครับอยู่ที่งานงิ้วจตุรัส ที่เดิมนะครับพ้อกันเด้อครับเด้อ เอาพี่น้อง เข้าไปเมียนของ ชุดผมเมื่อคืนกับกับเปียก เปียกเปียกเมิดเอาบ่ทัน พอเดี๋ยวครับ เปียก เออ ไปตากชุด โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ จั่งใดเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของก่อนพี่น้องเพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างมันเปียกเราก็ต้องเอาไปตากนะครับพี่น้องครับ นี่วัดดอนไผ่นะครับ บ้านโนนแดงตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับคืนนี้เจอกันครับกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพนำกันแล้วกันครับช่วงนี้ช่วง เอ่อ ฤดูหนาวก็เข้ามาแล้วแต่ว่ายังบ่หนาวอยู่ แต่ว่าลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำโอเคครับพ้อกันมื้อแลงครับพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ